สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบกับนาฬิกา Limited Edition ครบรอบ ห้าสิบ ปี TOM'S Racing นะครับบอกเลยรุ่นนี้น่าเก็บมากๆนะครับกับนาฬิการุ่นนี้ นาฬิการุ่นนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นว่านาฬิกา Casio Edifice รหัสคือ EFS-S หก สี่ หนึ่ง ที เอ็ม เอส หนึ่ง เอ ดี อาร์ รหัสโมดูลเครื่องคือ ห้าห้าสามศูนย์ นะครับรุ่นนี้จะเป็น TOM'S Racing Limited Edition ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมขอขอบคุณคุณเคนนะครับที่แนะนำนาฬิการุ่นนี้ให้ผมได้รู้จักเพราะว่าเอาจริงๆนะผมไม่ได้เล่นเกี่ยวกับรถยนต์เลยผมก็เลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับบริษัทรถยนต์นะครับแต่คุณเคนบอกว่าคุณแสบรุ่นนี้ต้องรีวิวให้ได้เพราะว่าถ้าพูดถึงนิสสันเนี่ยเราจะนึกถึงนิสโมแต่พูดถึง Honda นะเราจะถึงมุเกนนะครับแต่พูดถึง Toyota เราต้องนึกถึงตรงนี้เลยคือ TOM'S Racing นะครับและรุ่นนี้บอกเลย TOM'S Racing เนี่ยเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้วพอเขามาจับคู่กับบริษัท Casio นะมันทำให้นาฬิการุ่นนี้มีความน่าเก็บมากๆนี่คือคุณเคนบอกเอาไว้นะครับเอาล่ะเพื่อนๆเรามารู้จักกับนาฬิการุ่นนี้ก่อนก็เลยเลยนะผมต้องบอกให้ฟังว่านาฬิการุ่นนี้เขาถูกวางจำหน่ายครั้งแรกนะครับในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับและรุ่นนี้นะครับเขาได้เลือกเอาโมเดล อี คิว เอส เก้าหกศูนย์ เป็นโมเดลพื้นฐานแต่มีการเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับเจ้าโมเดล อี คิว เอส เก้าหกศูนย์ เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่เหมือนกับนาฬิการุ่นนี้ได้แก่ข้อที่หนึ่งครับเป็นนาฬิกาในระบบ chronograph คือสามารถที่จะจับเวลาได้การจับเวลาเพียงแค่กดปุ่มขวาบนตรงนี้หนึ่งครั้งเข็มด้านล่างตรงนี้ก็จะการก็มีการขยับไปนะครับนี่คือการจับเวลาวงทางซ้ายตรงนี้จะมีการจับเวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า นาทีกับ ห้าสิบเก้า วินาทีนี่คือการจับเวลานะครับถ้าจับเวลาแล้วเข็มส่วนนี้ก็จะขยับไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคลิกนะครับก็เท่ากับหนึ่งนาทีถ้าหยุดนะครับกดปุ่มขวาบนเพื่อหยุด กดปุ่มขวาล่างเพื่อรีเซ็ต นี่คือการจับเวลานะครับนี่คือจุดที่หนึ่งที่เหมือนกับ อี คิว เอส เก้าหกศูนย์ นะครับคือการจับเวลาจุดที่สองครับนาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาในในระบบโซล่านั่นเองนะครับแผงด้านหลังของนาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถรับพลังงานแสงได้ถ้าเราชาร์จจนเต็มนะเราสามารถใช้งานได้ยาวนานถึงห้าเดือนเลยทีเดียวนี่คือจุดเด่นของเขานะครับและอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูถ้าเพื่อนๆดูที่ด้านล่างส่วนนี้ครับ สังเกตที่ด้านล่างส่วนนี้นะครับจะมีการบอกระดับพลังงานของนาฬิการุ่นนี้ด้วยนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะคือถ้าเป็นนาฬิกา EDIFICE ทั่วไปจะไม่มีการบอกระดับพลังงานดังนั้นเวลาที่เพื่อนใช้ไปมันอาจจะแบตหมดโดยที่เราแบบไม่ได้สังเกตก็ได้แต่รุ่นนี้พอมีการบอกระดับพลังงานแบบนี้มันทำให้เราสามารถที่จะดูได้ว่าตอนนี้พลังงานของนาฬิกานะครับอยู่ที่ระดับไหนนี่คือจุดเด่นข้อที่สองการใช้ระบบพลังงานโซล่าและจุดเด่นข้อที่สามครับมาดูที่ตัวเรือนกัน เนื่องจากรุ่นนี้นะครับอ้างอิงมาจากรุ่น อี คิว เอส เก้าหกศูนย์ ตัวเรือนจึงเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ใช้คาร์บอนไฟเบอร์นะครับมาเป็นตัวเรือนของนาฬิกาจุดเด่นของระบบคาร์บอนไฟเบอร์คือมีความทนทานมากกว่าเรซินมีความทนทานมากกว่าโลหะนาฬิการุ่นนี้นะครับด้านบนจะเป็นสแตนเลสสตีลด้านล่างนะครับจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้านล่างสุดก็จะเป็นสแตนเลสสตีลเช่นกันและพอเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้มันทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับมีความเบากว่านาฬิกา Casio Edifice ทั่วไปรุ่นนี้นะครับน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ห้าสิบหกกรัมเท่านั้นและความลึกของกรอบเนื่องจากเบาแล้วนะมันยังบางอีกด้วยรุ่นนี้นะครับความบางจะอยู่ที่ สิบสามจุดสาม มิลเท่านั้นนะครับและ ความใหญ่ครับนาฬิการุ่นนี้ขนาดหน้าปัดนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า มิลและเวลาที่ใส่บนข้อมือจะเป็นแบบนี้เลยครับนี่มันจะเป็นนาฬิกาที่ตัวเรือนกระทัดรัดขนาดไม่ใหญ่มากนะครับและก็มีน้ำหนักที่เบามากและเพื่อนๆดูความเป็น TOM'S Racing ของเขาบนหน้าปัดนาฬิกามีความสวยงามมากๆหน้าปัดนาฬิกาและก็สายสวยมากๆเลยนะครับคราวนี้มาดูความเป็น TOM'S Racing กันบ้างรุ่นนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบทั้งหมดนะครับมาจากรถที่สร้างชื่อเสียงให้กับบริษัท TOM'S Racing คือรถที่ชื่อว่า เค พี สี่สิบเจ็ด Starlet นั่นเองนะครับจุดที่มันเหมือนกันเลยนะคือจุดแรกจุดที่หนึ่งสีสันครับรุ่นนี้ได้เลือกเอาสีสันที่มีสีขาวสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับซึ่งเหมือนกับสีตัวถังรถเอามาใช้ในนาฬิการุ่นนี้นั่นเองนะครับนี่คือจุดที่หนึ่งครับและคราวนี้ผมขออนุญาตซูมให้ดูแบบใกล้ๆผมอยากให้ดูจุดที่สองและจุดที่สามนี่ครับ และจุดที่สองของนาฬิการุ่นนี้อยู่ที่ตรงไหนรู้ไหมครับอยู่ที่ตรงนี้ครับเพื่อนๆอยู่ที่ลวดลายอิเคตะบนตัวของ chronograph ส่วนนี้นี่ครับตรงนี้เราจะเรียกว่าลวดลายอิเคตะนะครับมันจะเหมือนกับล้ออิเคตะของรถ เค พี สี่สิบเจ็ด Starlet เลยตัวอิเคตะเนี่ยถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละนะครับจะมีความหมายถึงบ่อน้ำและพอมาใส่ในล้อรถแบบนี้นะครับมันจะสื่อถึงความสมดุลและความมีพลังนั่นเองเขาก็จับมาใส่ในวงโครโนกราฟด้านบนและด้านล่างส่วนนี้นะครับและจุดต่อมาจุดที่สามครับคือตรงนี้ครับ ในส่วนที่มีการใส่เครื่องหมายคำว่า TOM'S ตรงนี้เอาไว้นะครับสังเกตด้านหลังตรงนี้นะครับเขาจะมีการใส่ทำเป็นรูรังผึ้งเอาไว้ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับก็คือก็คือเขาจะทำเหมือนกับกระจังหน้าของรถ เค พี สี่สิบเจ็ด Starlet เลยนะครับที่เป็นกระจังหน้าแบบนี้รูรังผึ้งแบบนี้นะครับและอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆสังเกตนะมันจะมีสีม่วงๆอยู่เพื่อนๆเห็นไหม ไอ้เจ้าสีม่วงๆตรงนี้นะครับมันจะสื่อถึงฝาครอบรถยนต์ของเครื่องนะครับเครื่อง เค ที อาร์ นะครับนี่คือจุดที่สามนะครับและต่อมามาดูจุดที่สี่ครับจุดที่สี่อยู่ที่ตรงนี้ หมายเลขสามสิบหกตรงนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีหมายเลขสามสิบหกอยู่ผมขออนุญาตโฟกัสให้ดูแบบแบบชัดๆดีกว่าผมกลัวว่ามันไม่ชัดนะครับ หมายเลขสามสิบหกบนกระจกตรงนี้นะครับจะหมายถึงจำนวนรถแข่งระดับท็อปของ TOM'S นั่นเองตรงนี้นะครับโอเคคราวนี้มาดูที่สายกันต่อนะมันใส่กิมมิคมันบนหน้าปัดเนี่ยเยอะมากๆอ้ออีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูแต่เกือบลืมข้ามไปแล้ว เอาจริงๆนะต่อให้ผมไม่รู้เรื่อง TOM'S Racing เลยนะผมชอบหน้าปัดของนาฬิการุ่นนี้มีการใช้สีขาวสีแดงมันสวยแล้วก็ในส่วนของเข็มสั้นเข็มยาวเพื่อนๆเออโทษทีเข็มวินาทีเพื่อนๆดูปลายเข็มส่วนหนึ่งจะเป็นสีเหลืองอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีส้มแบบนี้เฮ้ยมันสวยวงโคโนเออวงโครโนกราฟตรงนี้ที่เป็นสีแดงอ่ะมันก็เข้ากับหน้าปัดของนาฬิกาพอดีเลยอ่ะมัน คือมันสวยงามมากในสำหรับการออกแบบสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับต่อมาคราวนี้ไปดูในส่วนของ TOM'S ต่อนะครับ เค พี สี่สิบเจ็ด ต่อคือส่วนนี้นี่ มันจะมีการใส่นะครับโลโก้ของ TOM'S Racing แบบดั้งเดิมไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเพื่อนสังเกตนะ จะมีการใช้ตะเข็บที่เป็นสีเขียวและขอบนาฬิกาที่เป็นสีเขียวตรงนี้ ขอบในส่วนนี้นะครับจะสะท้อนถึงลวดลายข้างๆรถของ เค พี สิบเจ็ด Starlet เอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนๆอีกจุดหนึ่งนะที่ผมชอบ ตัวเรือนพอเป็นคาร์บอนเนี่ยนะครับมันจะมีความแบบไม่เรียบอยู่ไม่เหมือนกับเรซินนะมันก็จะเข้ากับในส่วนของสายที่เป็นสายหนังมากๆเลยเพื่อนๆดู ผมว่าสวยอ่ะ นี่ครับสวยมาก แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเสา B Pillar ของรถ เค พี สี่สิบเจ็ด Starlet เห็นไหมมันจะมีการทำเป็นลวดลายขึ้นมานะครับ และอีกจุดหนึ่งพวกนาฬิกา Limited Edition เนี่ยเขาจะให้ส่วนใหญ่นะจะให้ที่รัดสายมาเป็น สอง ชิ้นแบบนี้นี่คือ Limited เลยนะครับ ตรงนี้ที่เขาฉลุเป็น สอง รูก็เพราะว่าต้องการสื่อถึงกระจกที่ตั้งอยู่บริเวณบังโคลนของรถนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอีกวงหนึ่งจะสื่อถึงสีสันของรถ เค พี สี่สิบเจ็ด Starlet ที่มีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีขาวนะครับ และอีกจุดหนึ่งต่อมาครับพอเป็นนาฬิกา Limited Edition นี่ครับฝาหลัง ฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังแบบ Limited Edition เช่นกัน นี่ Casio EDIFICE TOM'S นะครับ แล้วก็มีการเขียนสิ่งที่พิเศษเป็นจุดเด่นพิเศษของนาฬิการุ่นนี้ไว้คือ sapphire คริสตัลกระจก sapphire นะครับ แล้วก็ระบบโซล่าด้านล่างตรงนี้เอาไว้นะครับ และด้านหลังก็จะมีการเขียนลงไว้เลยว่าสามารถกันน้ำได้มากถึง สิบ บาร์หรือ หนึ่งร้อย เมตรด้วยกันนะครับ จุดสำคัญที่ผมอยากให้ดูนะคือจุดตรงนี้เพื่อนๆ Japan Move เครื่องทำในประเทศญี่ปุ่น Case in China คือเอ่อประกอบในประเทศจีนนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนของฝาหลังของเขา เห็นไหมฝาหลังก็ประกอบดีมาก แล้วก็พอเป็นขาหลังแบบปีกนกคู่ตรงนี้ผมว่ามันสวยนะ นี่ดูสิ และยิ่งแบบตัดดำตัดเขียวนะ ก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกอะนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีการเขียนว่า EDIFICE ด้วย มีการลงไว้ด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูราคาของนาฬิการุ่นนี้กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับราคาในปัจจุบันนี้นะ ถ้าเป็นเอาผมขอพูดราคาทั้งของไทยและของนอก เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆซื้อของไทยไม่ทัน แต่ของไทยตอนนี้เท่าที่รู้มันเหลือน้อยแล้วนะครับ บริษัทของไทยนะครับ อย่างบริษัท ซี เอ็ม จี เนี่ยวางราคานาฬิการุ่นนี้ไหม ถ้าเป็นราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับ มันจะอยู่ในเรทประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท เพื่อนๆลองหาดู ผมว่ายังพอหาได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้แล้ว เพื่อนๆลองดูตรงนี้ครับ ในส่วนของราคาของนอก เนื่องจากถ้าของไทยไม่มีคนส่วนใหญ่จะไปหาของนอกกัน ของนอกที่เขาเล่นกันนะ เรทราคามันจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย จนถึง เก้าพันเก้าร้อย ราคามันอยู่ที่เรทประมาณนี้แหละนะครับ บอกเลยรุ่นนี้น่าเก็บจริงๆ ต่อให้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ผมว่ารุ่นนี้ถ้าเป็นผมนะ ผมจะซื้อเก็บเอาไว้ เพราะว่าผมมองว่าพวก Limited Edition ของ Casio เนี่ยนะครับ มันผลิตมาแบบจำกัด แล้วก็ผลิตเข้ามาขายในระยะเวลาอันสั้น มันอาจจะหมดไปจากตลาด แล้วราคามันอาจจะขึ้นได้ ซื้อมาเก็บก็ได้ ซื้อมาใส่ก็สวย ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะสืบทอดวิญญาณของ TOM'S Racing ผมว่ารุ่นนี้น่าเก็บมากๆเลยนะครับ กับนาฬิกา Casio EDIFICE รุ่น EFS-S หกสี่หนึ่ง ที เอ็ม เอส หนึ่ง เอ บอกเลยต้องเก็บรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ และเจอกันที่ถัดไปครับอ้อถ้าใครสนใจสินค้ารุ่นนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลย ผมมีการใส่ไว้ด้วยนะ ผมหามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ